นายสุเทพเทือกสุบรรณขึ้นเวทีศาลาแดงระบุเหตุผู้ชุมนุมถูกยิงบาดเจ็บหนึ่งคนที่หน้าสโมสรทหารบกอาการปลอดภัยส่วนผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจจะนำหลักฐานส่งนิติวิทยาศาสตร์ตรวจ ดี เอ็น เอ ย้ำนายกรัฐมนตรีต้องลาออกหลีกทางให้ประชาชนปฏิรูปประเทศล่าสุดขึ้นเวทีปทุมวันขณะนี้ยังไม่ระบุเคลื่อนมวลชนปิดสรสพรุ่งนี้หรือไม่ กลุ่มนักเรียนนักศึกษาในเขตพระนครร่วมจุดเทียนแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ยุติความรุนแรงที่เกาะกลางบางลำพูพร้อมระบุได้รับผลกระทบจากการชุมนุมทางการเมืองหยุดเรียนกว่า ยี่สิบ วันกลุ่มวีโวตจุดเทียนลอยอังคารที่เชิงสะพานกรุงธนหนุนการเลือกตั้ง สอง กุมภาพันธ์ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลเมืองลำปางเก็บเมล็ดโพอินเดียที่ปลูกในโรงเรียนกินมีอาการคลื่นไส้อาเจียนผู้ปกครองนำส่งโรงพยาบาลล้างท้องกว่า ยี่สิบ รายแพทย์เตือนห้ามรับประทานเพราะยางมีพิษมีลักษณะคล้ายถั่วปากอ้าเด็กอาจจะเข้าใจผิด
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง เซรั่มบำรุงผิวหน้า โปรวาเมดกลูตาเซรั่ม